นี้มาทางสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยโดยคุณพนมนพพร
ครับ
เราก็บอกเอ๊ะงั้นเราประพันธ์ถวายพระองค์ดีไหมในเพลงองค์วิสิตศิลปิน แล้วก็เป็นวิสิตศิลปินอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ก็เลยปรากฏว่าปรึกษากันทางคณะกรรมการสมาคม ก็เลยไปให้ท่านอาจารย์สรลักษณ์ดอนศรี
ครับ
คนบุรีรัมย์นะครับ เป็นผู้ประพันธ์ทำนองคำร้องถวาย
อืม
ในชื่อเพลงวิสิตศิลปิน แล้วก็ให้คนบุรีรัมย์อีกเช่นกัน อาจารย์ประยงชื่นเย็นศิลปินแห่งชาติเป็นผู้เรียบเรียงเสียงประสาน
ครับ
และคนบุรีรัมย์
และขับร้องโดยคุณบุรีรัมย์ ไม่ใช่นะฮะ
<laughs> คุมร้องด้วยคนบุรีรัมย์เหมือนกัน
คุมร้องอาจารย์ก็คุมร้องนะฮะ
ใช่ฮะ
และแน่นอนครับเพลงเพลงนี้ จะสร้างประวัติศาสตร์ลูกทุ่งอีกฉบับหนึ่งครับขอเชิญศิลปินทุกท่านตั้งแต่ศิลปินแห่งชาติศิลปินน้องใหม่ศิลปินยอดนิยมผู้ที่ต้นฉบับการร้องทั้งหลายขอเสียงปรบมือให้กลุ่มศิลปินทั้งหมดในงานวันนี้ จะมาร่วมขับร้องในเพลงเพลงนี้นะฮะองค์วิสิตศิลปินนะฮะผมขออนุญาต
แล้ว ต้องขอบพระคุณกับศิลปินทุกค่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมมี่โกลหรือไม่ว่าจะเป็นอาสยามท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นชัวร์ออดิโอเป็น
ขยับตัว
รถไฟดนตรีเป็นสหภาพดนตรีอะไรเยอะแยะนะครับที่
ในระหว่างนี้ฮะผมขออนุญาตกล่าวไปถึงหลังจบเพลงวิสิตศิลปินนะฮะ
ครับ
หลังเพลงองค์วิสิตศิลปินจะเป็นเพลง อีกเพลงหนึ่งนะฮะ นั่นก็คือ
เพลง
ขอบคุณคนลวงครับ
ขอบคุณคนลวง เพลงนี้เป็นคำร้องทำนองของอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขา
ครับ
ศิลปินแห่งชาติผู้ที่ล่วงลับอยู่ขณะนี้ยังไม่ได้พระราชทานเพลิงศพเลยนะ
ครับ
ทราบข่าวว่าจะพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
ก็เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อตัวท่านได้ประพันธ์และร่วมงานนี้เป็นครั้งสุดท้ายในชีวิตของท่านอยากจะให้ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ปรบมือเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับศิลปินแห่งชาติท่านอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขานะครับ
และเพลงนี้นะฮะจะขับร้องโดยคุณโออภิสิทธิ์นะครับศิลปินจากค่ายนพพรศิวโกเอาละฮะ ทุกท่านมาพร้อมกันตรงหน้านี้แล้วขออนุญาตร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์การขับร้องหมู่ที่มีเกียรติสูงสุด เพื่อถวายแด่สมเด็จพระเทพในเพลงที่มีชื่อว่า
วิสิต
องค์วิสิตศิลปินครับ
ศิลปินครับ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สีแผ่นดิน อัครมหาบัณฑิต องค์วิสิตศิลปิน เรื่องปราชญ์ครบศาสตร์ทวนศิลป์ระบือแดนดินระบินโลกา ศิลปะดนตรีโบราณคดีและวรรณกรรม ภาษาและวัฒนธรรมช่ำชองเชี่ยวชาญทรงพระปรีชา ร้อยแก้วร้อยกรองกาบกลอนโคลงชั้นนานา บทเพลงส้มตำล้ำค่ายังอมตะซาบซึ้งตรึงใจ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สีแผ่นดิน อัครมหาบัณฑิต องค์วิสิตศิลปิน เปรื่องปราชญ์ครบศาสตร์ทวนศิลป์ระบือแดนดินระบินโลกา แม้สูงเปรียบดาวแต่เท้าพระองค์ติดดิน ขนบธรรมเนียมท้องถิ่นวิถีผู้คนทรงสนพระทัย เสกสร้างงานศิลป์จารึกแผ่นดินจะโลมดวงใจ วิสิตศิลปินยิ่งใหญ่หาใดในเท่าพระเทพเราเอ๋ยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยาม บรมราชกุมารี สีแผ่นดิน อัครมหาบัณฑิต องค์วิสิตศิลปิน เปรื่องปราดครบศาสตร์ทวนศิลป์ระบือแดนดินระบินโลกา เออ ชาเออชาเออเงยเฮลเอาเฮลเฮลดังเพชรเม็ดงามของแผ่นดินดังฝนรักรินพระสุธาสมเด็จพระเทพผู้ปรีชาเจ้าฟ้านักปราชญ์ของชาติไทยเฮลเอาเฮลเฮลเถิดองค์วิสิตศิลปินไว้เหนือชีวินเหนือดวงใจสมเด็จพระเทพผู้เกรียงไกรขอจงทรงพระเจริญเอ่ยเอ่ยขอจงทรงพระเจริญเอ่ย ขอจงทรงพระเจริญเอ่ย เออชาเออเงยชาเออเงยเฮลเอาเฮลเฮลดังเพชรเม็ดงามของแผ่นดินดังฝนรดรินพระสุธาสมเด็จพระเทพผู้ปรีชาเจ้าฟ้านักปราชญ์ของชาติไทยเฮลเอาเฮลเฮลเถิดองค์วิสิตศิลปินไว้เหนือชีวิตเหนือดวงใจสมเด็จพระเทพพระเกรียงไกรขอจงทรงพระเจริญเอ่ยเอ่ยขอจงทรงพระเจริญเอ่ยเอ่ยขอจงทรงพระเจริญเอ่ย
ขอบคุณศิลปินทุกท่านมากนะครับที่มาในวันนี้ครับ ผมอยากจะบอกว่าทำงานทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแรงกายเพื่องานนี้โดยเฉพาะครับ
ครับ ถูกต้องนะฮะ
ศิลปินคนต่อไปจากนี้ไปจะเป็นเพลงที่ถูกแต่งขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนวงการลูกทุ่งเพลงต่อไปนี้ทุกเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใช้ได้ตามอิสระเสรีภาพ
แล้วเป็นนักประพันธ์ที่เราได้เฟ้นมาแล้วเป็นผู้ที่ ส่วนมากจะเป็นศิลปินแห่งชาติแล้วก็ศิลปินแต่ละค่ายแต่ละค่ายจะมารวมใจนะครับอยู่ในชุดชุดนี้เพื่อ แสดงความจงรักภักดีต่อ พระเทพนะครับเรา
ชื่อเพลงว่า
เราไปเริ่มต้นจากนี่เลยนะครับคุณโออภิสิทธิ์
ครับ
ขอบคุณคนลวงเพลงนี้อย่างที่เรียนได้ทราบว่าอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขาได้ประพันธ์ไว้ก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตนะครับแล้วก็ได้มามอบให้โออภิสิทธิ์เป็นผู้ขับร้อง
โออภิสิทธิ์เนี่ยขับร้องดีนะฮะ
นะฮะถูกต้องเป็นนักร้องจากซิลเวอร์โกลนพพรซิลเวอร์โกล
รองแชมป์ชุมทางเสียงทอง
ใช่ใช่
แล้วไปต่อด้วยเพลงที่สองครับเพลง สบายดีไหม
นี่คำร้องทำนองของครูวิเชียรคำเจริญ
หรือครูลพบุรีรัตน์
หรือเอ่อ
กรกนกกนกกร
กนกเกตการ
กนกเกตการอาจารย์เขามีหลายชื่อฮะ
หลายชื่อฮะเพราะเมียหลายคนฮะ อะไร
พี่มีกี่ชื่อครับ
ผม แดนบุรีรัมย์
แล้วมีอีกหนึ่งชื่อจริง
ชื่อจริงๆชื่อบุญชื่นบุญเกิดรำ
แล้วมีอีกชื่อหนึ่ง
ชื่ออุ้ยจำไม่ได้แล้วฮะ
ตอนเป็นนักร้องอ่ะ
ตอนเป็นนักร้องก็ชื่อแดนบุรีรัมย์
เอ้าแล้วทำไมพี่บอกว่าพี่มีเมียคนเดียว
ผมผมคนรักเดียวใจเดียว
ขอบคุณมากครับ พี่ติ๋มครับขอบคุณพี่ติ๋มครับ อาจารย์ประยงชื่อเย็นเรียบเรียงเสียงประสานและขับร้องโดยศิลปินที่ร้อง สำหรับผมนะฮะ เธอร้องได้ดีจริงๆน้องหญิงทิติการจะมาขับร้องให้เราในเพลงที่สอง
จากอาสยามขอบคุณด้วย เริ่มต้นจากขอบคุณคุณหลวงและเพลงที่สองสบายดีไหมโดยหญิงทิติการปรบมือต้อนรับสองศิลปินช่วงนี้ครับ
สวัสดีครับ ผมโอภิสิทธิ์จากนพรซิลเวอร์โกนะครับ
อย่างน้อยยังมีความรู้สึกดีที่เหลือให้เธอ กับคืนวันที่เราได้เจอ พบกันและได้รักกัน คนจริงใจ อย่างฉันคือความรักมัน แต่สำหรับเธอนั้น เห็นเป็นเพียงกีฬาหัวใจ ขอบคุณที่สอนบทเรียนดีๆให้ได้จดจำ ให้รู้กับความเจ็บช้ำในยามที่เธอเปลี่ยนไป เมื่อเธอเจอเขา เรื่องของเราเหลือเพียงนิยาย เปลี่ยนรักให้เป็นเรื่องร้ายเรียงรายบนหนทางคนลวง ปาดน้ำตา หลายคราจนแห้งเหือดหายเยียวยารักษาแผลใจ ที่เจ็บปวดไปทั้งดวง จนหายสนิท ปลอดจากสารพิษความลวง ชีวิตหลุดบ่วงจากคนลวงคนนี้ จากวันนี้ไป ลบเรื่องร้ายให้ใจจบกัน ผ่านมาให้เป็นความฝัน ไม่เหลือค้างในใจดวงนี้ ขอบคุณอีกครั้ง กับความหลอกลวงที่มี ขอบคุณบทเรียนบทนี้ ให้สิ่งดีๆ กำนันหัวใจ ผมขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้พันเพลงนี้นะครับอาจารย์พงศักดิ์จันทรุขาครับผม ขอดังขึ้นอีกนะครับไปให้ถึงท่านข้างบนเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ปาดน้ำตา หลายคราจนแห้งเหือดหายเยียวยารักษา แผลใจ ที่เจ็บปวดไปทั้งดวง จนหายสนิท ปลอดจากสารพิษความลวง ชีวิตหลุดบ่วงจากคนลวง คนนี้ จากวันนี้ไป ลบเรื่องร้ายให้ใจจบกัน ผ่านมาให้เป็นความฝัน ไม่เหลือค้างในใจดวงนี้ ขอบคุณอีกครั้ง กับความหลอกลวงที่มี ขอบคุณบทเรียนบทนี้ ให้สิ่งดีๆ กำนันหัวใจ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ไม่ถึงกับเป็นผู้เคยกู้ชาติ แต่เป็นทายาทของท่าน นั่นแหละ วัยรุ่นรุ่นนา เขาเรียกท่านว่าคนแก่ จิตใจย่ำแย่ขาดผู้ดูแลเอาใจ ก่อนถึงซึ่งวัยที่ไร้ประโยชน์ ก็ทำประโยชน์ไว้มากกว่าใคร เป็นหลักเป็นเสา แล้วยังเป็นเต้าให้ตาย ก็ความยิ่งใหญ่ รุ่งโรจน์สดใส กันทุกคน ยอมอยู่สถานบ้านพักของคนชรา ไม่อยากให้ลูกหลานมา เป็นภาระคอยห่วงกังวล เพียงแต่วันไหนมีแก่ใจไปเยี่ยมสักคน ไปดูคนแก่ขี้บ่นตอนนี้หลายคนไม่บ่นใคร ขอบคุณค่ะ วันไหนลูกหลานว่างงานแน่ๆ ไปเยี่ยมคนแก่สักทีดีไหม ไอ้เรื่องเงินทอง ไม่ต้องให้ท่านก็ได้ แค่คำถามไทยสบายดีไหมเท่านั้นก็ พอ ยอมอยู่สถานบ้านพักของคนชรา ไม่อยากให้ลูกหลานมา เป็นภาระคอยห่วงกังวล เพียงแต่วันไหน มีแก่ใจไปเยี่ยมสักคน ไปดูคนแก่ขี้บ่นตอนนี้หลายคนไม่บ่นใคร ขอบคุณค่ะ วันไหนลูกหลานว่างงานแน่ๆ ไปเยี่ยม คนแก่สักทีดีไหม ไอ้เรื่องเงินทอง ไม่ต้องให้ท่านก็ได้ แค่คำถามไทยสบายดีไหมเท่านั้นก็ พอ ขอบพระคุณค่ะ
อีกสามเพลงต่อไปนี้นะฮะ
เพลงนี้
จะเป็นเพลงสนุกสนุกแล้ว
ถูกต้องเอามีความคึกคักบ้างเพลงนี้ชื่อเพลงแฟนหลายหน้า
ครับ ขับร้องคำร้องเขียนคำร้องและทำนอง
คำร้องทำ โดย
อาจารย์ฮะ
ยงยั่งยืน
ใครครับยงยั่งยืน
ยงยั่งยืนผู้เขียนคำร้องทำนองนะฮะ
อ๋อคือคือ
แล้วผู้เรียบเรียงเสียงประสานก็อาจารย์ประยงชื่นเย็น
แล้วยงยั่งยืนนี่เป็นใคร
ก็ประยงชื่นเย็นนี่แหละครับ
ก็ทำไมไม่เขียนประยงชื่นเย็น
ก็ยงยั่งยืนเขียนเพลงก็รับต่อหนึ่ง ประยงชื่นเย็นเรียบเรียงเสียงประสานก็รับอีกต่อหนึ่ง
อ๋อที่พวกพี่เปลี่ยนชื่อกันเพราะอย่างนี้เหรอครับ ที่พี่มีหลายชื่อกันทุกวันนี้
คุณ คือศิลปินเขาเป็นอย่างนี้แหละนะครับอย่างลพบุรีรัตน์เนี่ยเขามีตั้งหลายชื่อใช่ไหม
ฮะ
เออชื่อวิเชียรคำเจริญนี่คือชื่อตามบัตรประชาชน
ครับ
ชื่อกนกเกตการร้องเป็นนักร้องเมื่อสมัยวงตรีจุฬารัตน์
ครับ
แต่ชื่อลพบุรีรัตน์นี่ครูไพบูลย์บุตรขันเป็นคนตั้งให้
อ๋อครับครับผมแต่วันนี้ขับร้องเพลงแฟนไหลหน้าเพลงที่มีอารมณ์สนุกสนานโดยคุณรุ่งสุริยาสุภาพบุรุษลูกทุ่งรุ่งสุริยาครับ
นี่อย่างนี้นะครับ และเพลงที่สองนะครับอ่ะเป็นชื่อเพลงเพี้ยนพ่อต๋อง
และเพลงที่สอง ครับผม
นะคำร้องทำนองโดยวิเชียรคำเจริญ
หรือครูรบบุรีรัตน์
หรือกนกเกตการ
ครับรับสามเด้ง เรียบเรียงเสียงประสานโดย conductor ของเราครับ
อาจารย์ นี่เลยฮะ
อาจารย์เรืองยศพิมพ์เงิน
เรืองยศพิมพ์ทองพิมพ์ทอง
อ๋อ ขอโทษ
เรืองยศพิมพ์ทองและนักร้องจากค่ายศิลปกรนพพรศิลปกรนะครับพี่สาวของคนที่ร้องแดคูล่าเมื่อสักครู่นี้
ครับผม เขาชื่อว่า
น้องลูกปัดพิมพ์ชนก
เป็นแชมป์ชุมทางเสียงทองฝ่ายหญิงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
จำแม่นนะเพราะไปเกาะไอ้ชุมทางเสียงทองกินหลายปีไหมฮะ
สี่สิบแปดสี่สิบเก้า ไม่เพราะว่าผมผมผมจะจำได้ทุกคน
ยอดเยี่ยมมาก
ครับผมเพราะว่าผมเผื่อไว้ฮะเผื่อไว้เผื่อเผื่อเด็กมันโตครับ
ครับเผื่อ ฮะฮะฮะ
ครับผม
คนเราเออต้องปูพื้นไว้เงี้ยเอาเริ่มต้นจากแฟนหลายหน้ารุ่งสุริยาและเพี้ยนพ่อต๋อง
เพลงเพลงที่สามนะฮะ ครับ
แล้วพอต่อจากนั้น
เป็นเพลง
เป็นเพลงที่อาจารย์ชลธีธารทองศิลปินแห่งชาติท่านได้ประพันธ์ไว้ นะครับท่านนึกถึงความรู้สึก คุณเชื่อไหมว่าช้างเป็นสัตว์ใหญ่
ครับ
ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
ครับ
ปัจจุบันนี้รัฐบาลชุดนี้อนุรักษ์เรื่องของงาช้างด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหมฮะนี่ผมถือว่าเป็นเรื่องดีที่สุดเพราะว่าสมัยก่อนรบราฆ่าฟันออกศึกต้องไปด้วยช้าง
ครับ
งั้นคนมาทำลายช้างฆ่าช้างอาจารย์ชลธีก็เลยทำไมล่ะช้างเขาไปทำอะไรเดือดร้อนช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมือง
อาจารย์ชลธีเลยเขียนเพลงขึ้นมาด่าคนที่ฆ่าช้าง
ถูกต้องเพราะถูกเงินสั่งมาหรือเปล่า
อืมเพลงเพลงนี้เรียบเรียงดนตรีโดยครูประยงชื่นเย็นหรือยงยั่งยืน
หรือ
หรือ
นั่นแหละยงยั่งยืนนะ
ขับร้องโดยคุณกุ้งสุทธิราชวงศ์เทวันสามเพลงติดต่อกันเลยครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ ขอเสียงคนอารมณ์ดีหน่อยแล้ว ใหม่ล่าสุดครับแฟนหลายหน้า มีแฟนคนเดียวอะแต่มีหลายหน้า มีแฟนคนเดียวอะแต่มีหลายหน้า งามกว่าดาราชื่อเธอเก๋ไก๋ บางคนอยู่แคว้นแดนไกล อยู่ไกลๆก็ตั้งหลายคน เย้ ไก่แจอยู่ลพบุรีเธอขายบะหมี่อยู่ข้างถนน ปุ๊กลุกอยู่ที่เมืองชนในตลาดน้องมนทำข้าวหลามขายดี จีจี อยู่กาฬสินธุ์เธอชอบดีดพิณนะเสียงดังทีที ใช้ไลอยู่ราชบุรี ใช้ไลอยู่ราชบุรีเธอเป็นเศรษฐีขายโอ่งมังกร ขอบคุณครับ มีแฟนคนเดียวแต่มีลายหน้า มีแฟนคนเดียวแต่มีลายหน้า งามกว่าดาราชื่อเธอเก๋ไก๋ บางคนอยู่แคว้นแดนไกล อยู่ไกลๆก็ตั้งหลายคน โอ้ขอบคุณครับ ตุดตู่อยู่ที่สงขลาชอบเล่นลูกหมาตอนจะเข้านอน จุ๊บจิ๊บอยู่ที่อุดรช่างแง่แม่งอนอ่อนแอนกว่าใคร น้องเมยอยู่ที่เชียงใหม่ น้องใหม่อยู่ที่กรุงเทพหนูเอฟอยู่เมืองโคราช หนูสะอาดอยู่เมืองยะลาคือแฟนลายหน้าอยู่ทั่วเมืองไทย มีแฟนคนเดียวอะแต่มีลายหน้า มีแฟนคนเดียวอะแต่มีลายหน้า งามกว่าดาราชื่อเธอเก๋ไก๋ บางคนอยู่แคว้นแดนไกล อยู่ไกลๆก็ตั้งหลายคน สนุกด้วยกันนะครับผม ตุ๊ดตู่อยู่ที่สงขลาชอบเล่นลูกหมาตอนจะเข้านอนจุ๊บจิ๊บ อยู่ที่อุดรช่างแง่แม่งอนอ่อนแอนกว่าใคร น้องเมยอยู่ที่เชียงใหม่ น้องใหม่อยู่ที่กรุงเทพ หนูเอฟอยู่เมืองโคราชหนูสะอาดอยู่เมืองยะลาคือแฟนลายหน้าอยู่ทั่วเมืองไทย มีแฟนคนเดียวอะแต่มีลายหน้า มีแฟนคนเดียวอะแต่มีลายหน้า งามกว่าดาราชื่อเธอเก๋ไก๋ บางคนอยู่แคว้นแดนไกล อยู่ไกลๆก็ตั้งหลายคน เออ มีแฟนคนเดียวอ่าขอบคุณครับ จะต่ออีกท่อนแล้ว
สวัสดีค่ะ ลูกปัดพิมพ์ชนกค่ะ เอาขอเสียงคนมีความสุขหน่อยได้ไหมคะ เพี้ยนไปหมดเลย เพี้ยนไปหมดเลย เมื่อต้องเอื้อนคำเอ่ยบอกความรักเมื่อวันวาน ใจเต้นดังต้องต้อง ต้องต้องจนถึงบ้านแม่ยามล้างถ้วยล้างจานเสียงจานในบ้านยังดังต้องต้อง เพี้ยนไปหมดเลยเพี้ยนไปหมดเลยชื่อต้องท่องจนเคยชื่อต้องเลยขึ้นสมองฟ้าบ้านมีชื่อต้อง ต้องต้องจนเต็มห้อง ใช่น้องหยิบปลากระป๋อง บอกมีน้องหยิบต้องให้ที จ้า เอาขอดูไม้ดูมือชั้นบนหน่อยค่ะ วู้ชา สุดยอดเลย เพี้ยนไปหมดเลย เพี้ยนไปหมดเลยเมื่อต้องเอื้อนคำเอ่ยบอกความรักเมื่อวันวาน ใจเต้นดังต้องต้อง ต้องต้องจนถึงบ้านแม่ยามล้างถ้วยล้างจานเสียงจานในบ้านยังดังต้องต้อง เพี้ยนไปหมดเลย เพี้ยนไปหมดเลยชื่อต้องท่องจนเคยชื่อต้องเลยขึ้นสมอง ฟ้าบ้านมีชื่อต้อง ต้องต้องจนเต็มห้อง ใช่น้องหยิบปลากระป๋อง บอกนี่น้องหยิบต้องให้พี่ เพี้ยนไปหมดเลย เพี้ยนไปหมดเลยเพี้ยนไปหมดเลย เพี้ยนไปหมดเลย